สวัสดีฮะทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Roblox ฮะ เราไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากอะนะ ก็คือเราเปิดไมค์ได้แค่แป๊บเดียว โอเค เราก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวด้วยนะ น่าจะ3 นาทีฮะ ผมไม่ว่างมาก ก็คือมันเป็นธุระส่วนตัวนะ โอเคฮะ ก่อนที่จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เราเลือก map ไม่ได้ดูหน้าตา เราก็เลย <laughs> โอ้โห เอาอะไรวะ ตบเลย เอา อะไรอะ โอ้ย โดนฆ่าอีกแล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่ง นั่งเหมือนเดิม อีฆ่าเลย เอ้ย เพื่อนเรา เพื่อนเรา เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ย ศูนย์รวมพลเยาวชน เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห ตายเลย โอ้ โอเค ไปฆ่าคนเถอะ โอ๊ย มา โอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าพึ่งดิ โอ้โห อุตส่าห์ได้คนมานะเว้ย เอา อีกคนเกาหลี ออกไป นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ เดี๋ยว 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 เราฆ่าคนได้อีกคนแล้วนะ โอเคฮะ ศูนย์รวมพลคนบ้าติดเชื้อโรค ศูนย์รวมพลคนบ้าติดเชื้อโรค โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย มันมีคนรีเซ็ตตัว เราไม่ชอบเลยอะนะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย จะตายเอา โอไฮโอ M81 โอ้ อะไรอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ จะตายอยู่แล้ว โอ้ หนี หนีแล้วทุกคน อันนี้ มาฮะ เอ้า จับใครไม่ได้เลย โอ้ย อ่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย เริ่มเบื่อแล้ว ว่ะ มันเล่นแต่แบบเดิมๆนะ อยู่นั่นแหละ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว โคตรเก่าอะ โคตรเท่ว่ะพี่ โคตรเท่ไปคนเนี้ย คนเนี้ย อุ้ย โคตรตึง เฮ้ย อะไรวะ โอเค เราต้องไปกันแล้วล่ะ บ๊ายบายทุกคน เออ